พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ ทรงเป็นพระราชโอรสลำดับที่ ยี่สิบแปด ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และเจ้าจอมมารดาโหมด ประสูติเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ณ พระบรมมหาราชวัง พระนามเดิม พระเจ้าลูกยาเธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ ทรงมีพระขนิษฐาและพระอนุชาร่วมพระมารดาเดียวกันอีกสองพระองค์ ได้แก่ พระเจ้าลูกเธอ พระองค์เจ้าหญิงออนองค์อาคยุภาและพระเจ้าลูกยาเธอ พระองค์เจ้าสุริยงประยุรพันธ์ กรมหมื่นชัยยาศรีสุริโยภาส ทรงรับการศึกษาเบื้องต้นในพระบรมมหาราชวัง และโรงเรียนราชกุมาร ณ พระตำหนักสวนกุหลาบตามลำดับ หลังจากนั้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ทรงศึกษาต่อณประเทศอังกฤษ และทรงสอบผ่านหลักสูตรขั้นสูงสุดของโรงเรียนนายเรืออังกฤษ จากนั้นจึงเสด็จกลับสู่สยาม ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม และในปีเดียวกันนี้ ทรงเสกสมรสกับหม่อมเจ้าหญิงทิพย์สัมพันธ์ พระธิดาในสมเด็จพระราชปิตุลา บรมพงศาภิมุข เจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์ กรมพระยาภาณุพันธุวงศ์วรเดช พระองค์ทรงเข้ารับราชการในกองทัพเรือไทยนับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ทรงมีส่วนสำคัญต่อการพัฒนาปรับปรุงกิจการทหารเรือของสยามให้มีความก้าวหน้า ทรงก่อตั้งโรงเรียนนายเรือที่พระราชวังเดิมธนบุรี ทรงริเริ่มการสร้างฐานทัพเรือที่อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ระหว่างที่ทรงเป็นพระอาจารย์ในโรงเรียนนายเรือนั้น ทรงดำริถึงการช่วยราษฎรเมื่อเกิดอัคคีภัย จึงทรงมอบหมายฝึกนักเรียนนายเรือ และนักเรียนนายช่างกลทำการดับเพลิง ทรงบัญชาการในการดับเพลิงด้วยพระองค์เอง ด้วยพระวิริยะอุตสาหะ และน้ำพระทัยที่กล้าหาญ จึงทรงได้รับการชมเชยจากพระราชบิดา เช่นเมื่อคราวทรงบัญชาการดับเพลิงที่ตำบลบ่อนหัวเม็ด ข้างวัดบพิตรพิมุข ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ทรงดำริถึงการเป็นแพทย์เพื่อช่วยชีวิตราษฎรผู้ยากไร้ให้บรรเทาจากอาการเจ็บป่วย จึงทรงขอให้ศิษย์พระยาพิษณุประสาทเวชหัวหน้าแพทย์หลวงฝ่ายไทย และอาจารย์ทางเภสัชวิทยาท่านอื่นๆ อาทิ พระอาจารย์ปอด หมอโบตานีชาวอิตาลี หมอมิตานิชาวญี่ปุ่น เป็นต้น ทรงเสด็จพระราชดำเนินไปทรงรักษาอาการเจ็บป่วยทั้งในหมู่พระบรมวงศานุวงศ์และสามัญชน ครั้งหนึ่งมีผู้ทูลถามโดยไม่ทราบฐานันดรศักดิ์ของพระองค์ว่าจะให้เรียกท่านหมอว่าอย่างไร ทรงรับสั่งว่าเรียกว่าหมอพร หลังจากนั้นชื่อหมอพรเป็นชื่อเรียกราชสกุลพระองค์นี้ เมื่อทรงปฏิบัติพระราชภารกิจเป็นแพทย์รักษาอาการเจ็บป่วย นอกจากพระปรีชาสามารถในศาสตร์แขนงต่างๆที่กล่าวมาแล้ว พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ยังทรงพระปรีชาสามารถในทางศิลปกรรมแขนงต่างๆได้แก่ ทางจิตรกรรม ทรงสร้างสรรค์งานจิตรกรรม คือภาพจิตรกรรมฝาผนัง ภาพมารผจญ ในพระอุโบสถวัดปากคลองมะขามเฒ่า อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท อันเป็นพุทธสถานที่จำพรรษาของพระอาจารย์ของพระองค์คือพระครูวิมลคุณากร สุข ทั้งยังทรงงานเขียนลายเส้นปากกา จิตรกรรมสีน้ำ ซึ่งมีทั้งความสวยงาม และการสร้างสรรค์ทางศิลปกรรม ทางวรรณกรรมทรงนิพนธ์โคลงและทรงแปลบทโคลงนั้นเพื่อให้โอรสและพระธิดาในพระองค์ได้ทรงท่องถวายทุกวันบทพระนิพนธ์นั้นนอกจากจะทรงพระนิพนธ์ด้วยภาษาทางวรรณกรรมที่สะท้อนถึงพระปรีชาสามารถแล้วยังสื่อถึงพระปณิธานที่มีต่อพระโอรสและพระธิดาทุกพระองค์ให้ทรงดำเนินชีวิตในทางที่ถูกที่ควร ทางคีตศิลป์พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ทรงพระปรีชาสามารถในการทรงเครื่องดนตรีหลายประเภทอาทิระนาดขลุ่ยซอทรงสามารถขับเสภาถวายพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นที่ต้องพระราชหฤทัยอย่างมาก ทั้งยังทรงพระปรีชาสามารถในงานนิพนธ์บทเพลงต่างๆอาทิเพลงดอกประดู่เพลงดาบของชาติเพลงเดินหน้าบทเพลงพระราชนิพนธ์เหล่านี้ส่วนใหญ่มีเนื้อหาแสดงถึงความรักชาติทรงนิพนธ์ทั้งคำร้องและทำนองหรือบางครั้งจะทรงนิพนธ์เพียงคำร้องส่วนทำนองทรงเลือกจากทำนองเพลงไทยเดิมต่างๆ ทางนาฏศิลป์พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ทรงพระปรีชาสามารถในศิลปะแขนงนี้โดยทรงศึกษาท่ารำจากพระยาพรหมาทรงแสดงโขนถวายต่อเบื้องพระพักตร์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และทรงแสดงถวายพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นที่ประจักษ์ในพระปรีชาสามารถเมื่อทรงรับบททศกัณฐ์เกี้ยวนางสีดา ว่าเหมือนยิ้มออกมานอกหัวโขน พระปรีชาสามารถแห่งพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ดังที่กล่าวมานี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งในการกล่าวถึงพระเกียรติคุณของราชสกุลพระองค์นี้ ซึ่งตลอด สี่สิบสี่ พรรษาแห่งพระชนชีพได้ทรงประกอบคุณประโยชน์แก่ประเทศไทยอย่างอเนกอนันต์